เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวตอนเย็นพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้ซื้อให้
안녕하세요
แบบตอนเช้ากินข้าวปั้นรองท้องตอนเที่ยงค่อยกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ Facebook และ Socialcam แต่งตัวเสร็จแล้ว ดู
ไม่เอางี้ไหมล่ะ
ดูในนี้ดีกว่า <laughs> น่ารักไหม
ใครใครจะออกตรงนี้เข้าไปใครใครจะอยู่
ทำผมไว้นะคะ ไม่ใช้ความร้อนเพราะว่า
ไม่ไม่ตอนเช้าแถวนี้มันไม่มีอะไรกินไง
ที่นี่สระเสร็จแล้วก็ม้วนเอาไว้
มันไม่เปิดไงที่นี่
ไม่เปิดเลยนอกจากร้านที่เราพาไปอ่ะ
เดี๋ยวแกะออกแล้วมันก็จะเป็นลอน เรื่องของเรื่องจะให้ดูว่าเราทำอาหารเช้า อะไรนะหยกมันชื่อว่าอะไรวะ ไอเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ย
รามยอน
อะไรนะ
บะหมี่รามยอน
บะหมี่ลำยองนะคะ
ลำยองไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ อ่าทำเสร็จแล้วตกชุดนี้
อยู่ว่าน่าแบบ
น่ากินไหม
เค เอฟ ซี ที่นี่ไม่แซ่บป่ะอยู่
ไม่อ่ะ
มีไก่
ที่จริงมันมีร้านไก่ทอดแต่พี่เขาสั่งไม่เป็นอ่ะ
มี กิมจิ มีข้าวปั้นข้าวปั้นกินไปแล้วเพราะนางกินรอบนี้รอบที่สอง
อยากดูอยู่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปพระราชวัง
แล้ว เป็นตอน
พระราชวังของเกาหลีนะคะเดี๋ยว
ร้านไก่ทอดอยู่สถานีถัดไป
ก่อนไปเดี๋ยวจะสอนแต่งหน้าก่อนไป แล้วก็
ขี้เกียจไงมันสั่งได้
เจอกันทีหลังกันกินข้าวก่อน Gonna have breakfast. See you later. Have a good day.
ตอนนี้ยังไม่เปิด
Bye.